กดหลังล่างลงไป
ไป
อึ๊บค้างไว้นิดนึง2 วิแล้วขึ้นมา อึ๊บ นับหนึ่ง
ไปครับ
ลงไป ช้าๆขึ้นมา นับสอง
ลงไปให้มันตึงๆนะครับ
อึ๊บ ขึ้นมา โกงหลังโกงไว้นะครับนับสาม
ไป
let's go ฮึบ ค่อยๆช้าๆไปครับแขนขวาขาซ้ายหนึ่ง
หนึ่งไปครับ
แขนซ้ายขาขวา แขนขวาขาซ้ายสอง
ยืดไปให้สุดให้หลังมันตึงนะครับ
แขนซ้ายขาขวา แขนขวาขาซ้ายนับสาม let's go ฮึบ หนึ่ง ลงครับ ขึ้นอึ๊บ สอง ลงครับ ค่อยๆขึ้นครับ สาม ลงครับเก่งหน้าท้องไว้ด้วยนะครับ let's go นับ หนึ่งเวลาขึ้นมานะครับค้างไว้สัก 2 วินับสอง
ค้างไว้ครับ โอ้โห
นับอึ๊บ สามลงไป